ที่เก่าร้านเดิมร้านประจำของเราจ้า ปาปี้อร่อยไหม อร่อยไหมปาปี้
Lecker.
<laughs> กินข้าวกันจ้ะ กะเพรากุ้งหมึกไข่ดาวค่ะวันนี้ กินข้าวนอกบ้านค่ะ ขาดไม่ได้พริกน้ำปลานะจ๊ะ กุ้งตัวโตๆ ท่าทางจะเผ็ดมาก อืมเผ็ด
ใส่แยก
เผ็ด เพิ่มน้ำปลาหน่อย
เป็นเป็นหกสามเป็นเป็นหกไฟแล้ววินเดะ
<laughs>
เป็นไรเป็นไร
Baby, what do you eat?
เอ่อ pork garlic
Mm-hmm.
น้ำหนึ่ง
อืม ร้านเก่าร้านประจำ
ไม่กินเร็วจัง ไม่กินเร็ว
หิวอร่อยหิว ขับผ่านแล้วยังกลับมา Spicy อ่ะ
นิดหน่อยอ่ะ
<laughs> ไข่ดาว ฉ่ำๆ อืม อืม
ไข่กระเทียมนะ
มาแล้ว ไม่ต้องลูกไม่ลูก
ไม่เป็นไร
Mm.
อืม อืม
Very clean everything, you see? Oh.
เผ็ดสะใจอร่อยด้วย หนวดหมึก
เอาน้ำราคาเดียวกัน เนื้อราคาเดียวกัน
บรรยากาศดีดีค่ะ อิ่มแล้ว บ๊ายบายค่ะ